ธรรมชาติ ไม่ว่าจะธรรมชาติแท้ๆ หรือธรรมชาติที่คนเราสร้างขึ้นมาเทียม มันก็ให้ความชุ่มชื่นแก่ชีวิต ทำให้จิตสดใสสดชื่นรื่นรมย์ ดังนั้น อะไรอะไรในโลกนี้ ที่บอกว่าดีที่สุด งามที่สุด จริงที่สุด มันก็ย่อมจะเอามาเปรียบกับธรรมชาติไม่ได้ สิ่งที่เปรียบได้กับธรรมชาติ ก็คือธรรมชาตินั่นเองครับ